สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแนวโน้มทิศทางตลาดสำหรับเดือนมิถุนายน 2564 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อยStudio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูแนวโน้มทิศทางตลาด ในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,500 ไปหา 1,600 โดยประมาณ ซึ่งช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดใหม่ๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนที่ผลักดันตลาดหุ้นไทยให้ขึ้นไปแตะตรงบริเวณ 1,650 จุดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของนักลงทุนต่างชาติ ด้วยความที่ตอนนั้นนะครับนักลงทุนต่างชาติก็เปลี่ยนจากการที่เขาเคยขายมาตลอดเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นซื้อสุทธินะครับ มันก็เลยทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยของเราก็ทะยานขึ้นมาโดยตลอดนะครับ เข้าใจว่าขึ้นมาจนถึงประมาณสัก ไปปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต่างชาติก็เริ่มเปลี่ยนจากการที่เขาซื้อมาตลอดนะครับ ก็เริ่มมีการขายออกมาบ้างแล้ว จนถึงณตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยต่างชาติก็เริ่มที่จะขายสุทธิออกมา ซึ่งกลุ่มที่รับซื้อส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นกลุ่มนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่านักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรานั่นเองนะครับ ที่เป็นคนไปรับซื้อเอาไว้นะ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่านักลงทุนสถาบันนะก็เริ่มมีการเข้ามาซื้อบ้างแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเริ่มมาเป็นฝั่งซื้อแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเป็นคนขายออกมาในขณะที่นักลงทุนสถาบันนะครับ ก็เริ่มที่จะเป็นฝั่งซื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็นักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็อยู่ฝั่งซื้ออยู่แล้วนะครับ โดยที่กลุ่มนักลงทุนที่เป็น Blogger นะครับ อันนี้เขาก็จะเน้นในเรื่องของซื้อขายนะ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการทำกำไรซะมากกว่า ดังนั้นเราก็จะมาเน้นดูในส่วนของกลุ่มนักลงทุนสถาบัน แล้วก็กลุ่มนักลงทุนที่เป็นต่างชาตินะครับซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เน้นขายออกมา ในขณะที่นักลงทุนสถาบันนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นฝั่งซื้อนะครับ เพราะว่าเขาก็เริ่มมีการซื้อเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่ากลุ่มที่จะผลักดันตลาดหุ้นไทยในรอบนี้ ก็น่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะผลักดันได้ไปถึงขนาดไหน ผมเห็นหลายๆ Blogger นะครับ ก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณ 1,600 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของมูลค่าการซื้อขายสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 เราก็จะพบว่านักลงทุนสถาบันภายในประเทศนะครับก็ซื้อสุทธิซึ่งก็ซื้อสุทธิอยู่ที่ 540.58 ล้านบาท ในขณะที่นักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับหรือว่านักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรานะก็ซื้อสุทธิอยู่ที่ 35,148.57 ล้านบาท นะครับซึ่งก็ถือว่าซื้อสุทธิเยอะที่สุดแล้วนั่นเอง สำหรับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เป็นฝั่งขายนะครับซึ่งก็ขายสุทธิออกมาอยู่ที่ 34,499.62 ล้านบาทก็คือขายออกมาแบบเยอะมากๆนะครับคือเยอะกว่าเพื่อนแล้วนะครับแล้วก็รองลงมานะครับก็คือในส่วนของโบรกเกอร์นะซึ่งก็ขายสุทธิออกมาอยู่ที่ 1,189.54 ล้านบาทนะครับ ฝั่งขายก็คือมีนักลงทุนต่างชาติแล้วก็โบรกเกอร์ส่วนฝั่งซื้อนะครับก็มีนักลงทุนรายย่อยนะครับแล้วก็นักลงทุน สถาบันภายในประเทศนั่นเองนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนะก็ยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนก็คือวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเรามาดูในส่วนของมูลค่าการซื้อขายสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมยาวมาจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับก็คือในช่วงปีนี้นั่นเองนะเราก็จะพบว่านะครับนักลงทุนสถาบันภายในประเทศเนี่ยก็ยังขายสุทธิอยู่นะครับซึ่งก็ขายสุทธิอยู่ที่ 36,458.01 ล้านบาท ในขณะที่นักลงทุนต่างประเทศนะครับก็อยู่ฝั่งขายเหมือนกันซึ่งก็ขายสุทธิออกมาอยู่ที่ 67,528.15 ล้านบาทก็คือขายสุทธิออกมาเยอะกว่าของสถาบันภายในประเทศอีกนะครับ ในขณะที่ฝั่งที่เป็นผู้รับซื้อเนี่ยก็คือกลุ่มนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับหรือว่านักลงทุนรายย่อยนะซึ่งก็ซื้อสุทธิอยู่ที่ 101,696.62 ล้านบาทนะครับ โดยที่กลุ่มนักลงทุนที่เป็นโบรกเกอร์ก็อยู่ฝั่งซื้อเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าซื้อค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าซื้อสุทธิอยู่ที่ 2,289.53 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ สรุปก็คือนักลงทุนรายย่อยเนี่ยซื้อเยอะที่สุดแล้วนะครับในปีนี้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยการที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยในรอบนี้นะครับจะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณ 1,600 จุดหรือว่าจะไปแบบทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องคาดหวังในส่วนของกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับจะเป็นผู้ขับเคลื่อนในรอบนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับอย่างที่บอกเลยนะ นักลงทุนสถาบันก็เริ่มมีการกลับเข้ามาซื้อแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่ารอบนี้นักลงทุนสถาบันก็น่าจะเป็นฝั่งซื้อแล้วก็ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติก็น่าจะเป็นคนที่ขายออกมานะครับส่วนรายย่อยอย่างพวกเราก็ซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมาเอาใจช่วยนักลงทุนสถาบันนะครับให้ซื้อรอบนี้จนราคาหุ้นขึ้นไปแบบไกลๆเลยเนาะจนให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยสามารถทะลุตรง 1,600 จุดแล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือแบบสบายๆได้เลยนะครับก็คาดหวังนะสำหรับผมนะครับ โดยสำหรับส่วนตัวของผมนะครับมองว่าถ้าดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะขึ้นไปแตะตรงบริเวณ 1,600 จุดหรือว่าจะทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยก็น่าจะรู้กันในช่วงก่อนที่งบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 จะออกนะครับก็ถ้าเกิดว่าออกมาดีคาดว่าน่าจะออกมาดีอะไรแบบนี้นะครับก็คิดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยก็น่าจะทะยานขึ้นไปแบบทะลุตรง 1,600 จุดได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยสามารถที่จะเริ่มควบคุมได้แล้วเริ่มมีการฉีดวัคซีนได้แบบครอบคลุมแล้วอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าได้ในส่วนของที่เขาประเมินเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับ สุดท้ายก็ต้องมาดูในส่วนของนักลงทุนสถาบันเนี่ยจะพาเราไปได้หรือเปล่านั่นเองนะ สำหรับในปัจจุบันนะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยก็อยู่ที่ 1,581.98 จุดนะครับก็ใกล้ๆกับ 1,600 จุดแล้วแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าเขาจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ 1,600 จุดได้หรือเปล่านะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยเอาแบบมั่นใจเลยนะก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณ 1,650 จุดขึ้นไปนะครับก็น่าจะเป็นจุดที่ผมค่อนข้างไว้วางใจแล้ว ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับเราก็จะเห็นว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยก็เคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะครับตามที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยนะครับก็ตรงบริเวณ 1,600 จุดนะครับมาหาตรงบริเวณ 1,500 ถึง 1,520 จุดโดยประมาณนะครับ ก็เคลื่อนไหวในกรอบประมาณนี้นะก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วดัชนีตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ 1,600 จุดได้หรือเปล่านะครับก็มารอลุ้นกันดีกว่าเนาะสำหรับใครที่คาดหวังตามที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับมาอัปเดตในส่วนของภาพรวมที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อนะครับซึ่งผมคิดว่านะดัชนีตลาดหุ้นไทยก็น่าจะไซด์เวย์แบบนี้นะครับประมาณ 1,520 หรือ 1,500 เนี่ยแหละไปหาตรงบริเวณ 1,600 จุดโดยประมาณนะครับจนกว่างบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 เนี่ยใกล้จะออกแล้วก็น่าจะไปปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่า หุ้นเนี่ยราคาของหุ้นหรือว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยจะไปในทิศทางไหนนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะสำหรับส่วนตัวผมเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่ามุมมองของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป อย่างผมก็จะเป็นอีกมุมมองนึงนะครับ เพื่อนๆที่ ลงทุนในหุ้นมานานก็อาจจะมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ